นักวิ่งลาวตกรอบแต่ได้ใจคนทั้งโลก หันกลับไปช่วยนักวิ่งซูดานใต้ ล้มเจ็บระหว่างแข่งโอลิมปิก ได้ใจแฟนกีฬาในการแข่งขันกีฬาวิ่ง 100 เมตรหญิงในโอลิมปิก ปารีส 2024 ประเทศฝรั่งเศส กลายเป็นที่พูดถึงในโลกออนไลน์สำหรับซิลีนา ผาอภัย นักวิ่งสาวจากลาว ที่หันกลับไปช่วยลูเซีย มอริส นักวิ่งจากซูดานใต้ที่ล้มเจ็บระหว่างการแข่งขันแม้ว่าซิลีนา ผาอภัย จะทำเวลาได้ 12.45 วินาที และไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป แต่เธอกลับสร้างความประทับใจให้แฟนกีฬาทั่วโลก เมื่อหลังจากเข้าเส้นชัยซิลีนา ผาอภัย วิ่งหันกลับมาช่วยเหลือและช่วยประคอง ลูเซีย มอริส ทำให้ได้รับเสียงปรบมืออย่างกึกก้องเหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมิตร และความเข้าใจระหว่างนักกีฬา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าความสามารถในการแข่งขัน การกระทำของซิลีนา ผาอภัย นับเป็นตัวอย่างที่ดีของความเป็นมิตร และการช่วยเหลือผู้อื่นในวงการกีฬานับเป็นเรื่องน่ายกย่องและน่าชื่นชม ที่ซิลีนา ผาอภัย แสดงให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ และความเข้าใจต่อเพื่อนร่วมการแข่งขัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าความสำเร็จในการแข่งขัน จากกรณีนี้ทำให้ทั้งโลกได้เห็นว่าคนลาวมีจิตใจดี และมีความสวยงามในตัวเอง ไม่แพ้ชาติใดในโลก ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ไว้เจอกันใหม่ EP หน้า สวัสดีจ้า